เดี๋ยวลอง รูปหล่อก้นระฆัง แบงค์ไปติดที่เป้าเดิม เดี๋ยวไปจ่อยิงเลย เอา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 แม็กมานี่ แจ็คไปดูที่ปืนทำเสร็จยัง เขาทะลวงหัวมันติดอยู่มันเป็นหัวตะหัวหัวไอ้กระสุนติดอยู่ เล็งตัวเนาะอย่าไปเล็งหัว
เสร็จแล้วพี่
เอามามา นี่ดิระยะเนี่ยระยะระยะระยะที่ที่แจ็คยืนอ่ะ เนี่ยลูกลูกยังเหลือนะครับ ลูกยังเหลือปะไปดู ระยะเนี่ยเล็งไปที่ที่หน้าอกนะ
เอารองเท้าก่อนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขออุดหูก่อนแตะหู เอา เริ่ม
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไม่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ปืนมันขัดอะไรขัดอย่างเงี้ย
ลูกลูกมันมัน
มันมันไม่มันไม่ค้างสไลด์
เออเนี่ยดีดออกมาแล้ว
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
สับแตกวิร้อนว่ะ สับแตกสับแตก นี่อันนี้อันนี้ ขัดอีกแล้วเหรอปืนพังหมด เรื่องมังล่างนี่
โอ้โห ลูกคายอีกแล้ว
แจ็คไปเหมือนเดิม
ทะลวงอย่างเดิมครับแจ็คครับ
ขอได้
เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ไหมพี่
หืม ปืนจะพังเลย